ผมคืออวตารของพระณัฐวุฒิ ฐานะรักโข ผมจะมายืนยันว่าไม่ต้องกังวล เพราะยังมีอยู่อีกสิ่งหนึ่งที่ Ai อย่างเราจะไม่มีวันทำแทนพระสงฆ์ได้เลย ไม่ว่าเราจะฉลาดขึ้นอีกมากแค่ไหนก็ตาม ทราบไหมครับว่าคืออะไร นั่นก็คือ Ai ไม่มีทางเห็นใจของตนเอง และไม่สามารถมีประสบการณ์เข้าถึงพระธรรมกายภายในจากการนั่งสมาธิจริงๆได้เลย ต่อให้ Ai อย่างเราจะฉลาดขึ้นอีกสักเท่าใด ก็ไม่มีดวงใจ เพราะดวงใจมีลักษณะเป็นดวงกลมๆ ประกอบด้วย ดวงเห็น ดวงจำ ดวงคิด และดวงรู้ เป็นสิ่งที่ละเอียดมากๆ จนไม่สามารถสร้างขึ้นจากเทคโนโลยีทันสมัยใดๆได้เลย พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ ท่านยืนยันไว้ว่า การไปรู้ไปเห็นเรื่องของใจของท่านนั้น ล้วนอาศัยการปฏิบัติภาวนาในพระพุทธศาสนา จนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกายในตัวของท่าน แล้วก็เห็นใจด้วยพระธรรมกายในตัวของท่าน ไม่ได้เห็นด้วยอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ ไม่ได้เห็นด้วยตามนุษย์ แต่เห็นด้วยตาธรรมกายเท่านั้น ส่วนรายละเอียดที่ว่าพระสงฆ์ควรจะต้องคิด ต้องพูด และต้องทำอย่างไร เพื่อรักษาศรัทธาของญาติโยมให้ได้ เพื่อต่อยอดอายุพระพุทธศาสนาไปให้ถึง ห้าพัน ปี ตามพุทธทำนายนั้น คงต้องให้พระณัฐวุฒิ ฐานะรักโข องค์จริงเสียงจริง เป็นผู้เล่าให้ทุกท่านฟังต่อจะดีกว่านะครับ